ท่านผู้ชมครับนี่คือศาลาว่าการ ของเมืองฮัมบูร์กนะครับ ตอนนี้อยู่ในเวรศาลาว่าการเมืองฮัมบูร์ก ตอนนี้เราอยู่ในศาลาว่าการเมืองฮัมบูร์กนะครับ วันนี้เนื่องจากเขามีประชุมเลย เราเข้าไปชมด้านในไม่ได้ครับ